หมาเดิมได้เท่าไหร่ทอกเดิมดเท่าไหร่ทำไมถึงต้องบิดเยอะทะทำไมต้องบิดหลายลันรถมันวิ่งได้ดีหรือเปล่าแรงกว่าเดิมแล้วก็เนียนกว่าเดิมแน่นอน come and still pissed i seen a little girl trying to kill herself cuz she didn't want to feel fear i see my bro laying in a hospital bed a miracle he's still here they try to tell him he would never see again but my god's plan real clear sooner or later it's going to get better i got a message on slump your effort. Victory is in the great hope. Ain't no late h o p e with a great scope. Who can change it all? It's the bait rope. The giants talking and they make boast. The time coming, he ain't late though. I see him. สวัสดีครับอ่าผมลุง m p k นะครับปกติแล้วตอนจูนรถเนี่ยจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เพราะว่าวันหนึ่งอะรถที่มาจูนเนี่ยมันหลายคันกลัวว่าเจ้าของรถเขาจะรอนานผมก็เลยไม่ค่อยได้พูดนับตั้งแต่ EP เนี้ยเดี๋ยวจะเริ่มพูดอธิบายละวันนี้เราจะมาแนะนำรถ bmw sport touring ชื่อรุ่นว่า s 1 0 0 0 xr สำหรับคันนี้ทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยรถทุกคันที่มาแฟชั่นจูนิส BK เนี่ยทางเราก็จะมีการเช็คเบื้องต้นให้นะครับอันนี้ฟรีผมจะบอกเจ้าของรถนะว่ารอใถึงรอบเช็คระยะก่อนแล้วค่อยเข้ามาทำเพราะว่ารถแต่ละคันอะความสดใหม่ของรถเนี่ย คือมัันนจะต่างกสำหรับรถคันนี้นะครับ<ด>ก็มาทำการเช็คใหญ่ครับเช k เช็คใหญ่มีอะไรบ้างก็มีเช็ควาลนะครับแล้วก็มีวักลองอัดล้างลิล่งล้างหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนถ่านน้ำยาหล่อเย็นเช็คหัวเทียนด้วยครับอันนี้ก็คืออยู่ในเซตของการเช็คใหญ่ที่เรานะครับก็จะทำแบบที่เราบอกเช็คใหญ่สำหรับรถพันซีซีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณครับประมาณ9 0 0 0บาทอันนี้คือผมไลท์ไลท์ไฟแฟดจูนเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราลองมอบิดดูว่าแรงม้ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ s 1 r นะครับคันนี้จูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกราฟกันครับมาดูกราฟว่าม้าเดิมได้เท่าไหร่ท็อกเดิมได้เท่าไหร่แล้วก็แรงม้าใหม่แล้วก็ท็อกใหม่ได้เท่าไหร่ก็แรงม,ม้าเดิมก็คือจะประมาณรันแรกๆม้าเดิมก็อยู่มา143 146 128 95มาจนถึงตรงนี้นะครับประมาณ3-4รันทำไมถึงต้องบิดเยอะทำไมต้องบิดหลายรัน เพราะว่าเราจะบิดม้าเดิมเนี่ยคือเราบิดจนกว่าแรงม้ามันจะนิ่งนะคันเร่งประมาณ60-70%เจครับแปดไม่ถึงร้0็กอดูกอให้รู้ว่ารถคันนั้นอ่ะยังสมูทปกติไหมดู a อแล้วก็ดูแรงม้าดูทอว่าร,รถปกติหรือเปล่าเสร็จปับ๊บเราก็ใส่ไฟจูนเข้าไปรัวแ,แรกได้ร7อเจแรงม้าครับก,ก็เส้นนี้ร้อยเจ็ดแรงม้าเนี่ยเครื่องรถมันยังเย็นอยู่คืออุณหภูมิของน้ำมันเครื่องอุณหภูมิของรถเนี่ย ยังไม่ได้ถึงอุณหภูมิที่ใช้งานนะครับประมาณ8-9-90องศาเนี่ยยังไม่ถึงก็เราก็บิดไปเรื่อยๆจนกว่ารถจะถึงอุณหภูมิใช้งานนะจบสุดมาอยู่ที่176.3เนี่ยท็อปสุดแล้วครับเดีย๋ยวเทียบกราฟสองเส้นให้ดูเลยมา้าอ่าม้าเดิมอยู่ประมาณ146แรงม้ามาอยู่176สรุปรถคันนี้ก็สมบูรณ์แบบครับจูนมาก็แรงม้าเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่มีจุดไหนสะดุดเลย ครับส่วนทอก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นงาดขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับรถส p o r t ตท,ทัว i n g ก็ถือว่าเยี่ยมเลยกลับไปผิดมือแน่นอนรถวิ่งดีกว่าเดิมแรงกว่าเดิมแล้วก็เนียนกว่าเดิมแน่นอนสุดท้ายก็ฝากไ้ด้วยนะครับ S B K สุวัสคิดพลามห้าสวัสดีครับ clap, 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 clap. Your look the bestest. Oh, I wanna bite it. I can see it in your eyes. Don't deny it. I know you like it. I know you need that, and I supply it. Got that exclusive, and you should try it. The aura that I'm feeling, chilling, it does something to me. I'm shooting half-court shots, I miss it. Just forget wanna you knew me. You know I need that. I can't deny it.